Premier League นัดแรกได้ผ่านไปแล้วนะครับ เรามาดูว่านักเตะที่ดีบิวต์ลงมาใหม่เนี่ยสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนจุดดีจุดเด่นของแต่ละคนเป็นยังไง เรามาดูกันเลยครับกับเก๋าหลังเกม False Nine อ่ะสวัสดีครับกาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมวันนี้มาหล่อเลยเออเรามาดูเรามาดูนักเตะที่ดีบิวต์ไหม
อ๋อ อ่าได้ครับ
คือ คือตอนนี้นักเตะที่ดีบิวต์ตอนนี้ Premier League ค่อนข้างเยอะแล้วก็อยู่ในทีมใหญ่
อืม
หลายๆทีมเรามาพูดถึง round up แมตช์แรกเลยเอาคู่ใหญ่ก่อนเลยไหม
ได้ครับ
แมนยูเจออาร์เซนอล
โอ้
คู่นี้เป็นยังไงบ้างได้ดูแล้ว
ได้ดูต้องบอกว่า stat โดยรวมแมนยูทำได้ดีกว่าทุกอย่างครับทั้งเรื่องการครองบอลโอกาสยิงความโอ้โหโอ้โหความคอน
อืม
dominant ในเกมนี่คือแมนยูนี่ดีกว่าทุกอย่างขาดแค่เอาใส่สกอร์เนี่ยนะครับ
จริง <laughs> ขาดแค่โกขาดแค่โกใช่ไหม
ไม่มีกระสุนไม่มีกระ กับโกด้วยครับ
เออคือผมก็ก็ดูมาแต่ว่าสไตล์การเล่นของแมนยูอ่ะไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับปีแล้วนะต่างโดยสิ้นเชิง
อ่าใช่ ใช่ครับ
คือปีที่แล้วแมนยูจะเป็นบอลเหมือนกับบอลแบบบอลสวนแต่ปีนี้กลายว่ามาครองบอลแล้วก็ speed บอลไวขึ้น
อ่า มา ใช่ไวขึ้น
เพราะว่าไอการมาของคุนย่าและ Mbeumo
ใช่ครับ
ใช่ไหมเรามาเรามาลองดูเอ่อไอเรื่องของเรื่องของใน game time ของ
อืม
Mbeumo กับคุนย่าเนี่ยเราเริ่มที่คุนย่าก่อนดีกว่า
คุณก้าวก่อนอ่า
คุนย่าเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่เรียกว่าไปกับบอลดีนะ
ใช่ครับ
คือและก็เป็นตัวที่ลักษณะเหมือนกับเขาเขาพยายามแล้วก็มี energy ในการในการดุดันอะในการจะพุ่งไปข้างหน้า
ใช่ ใช่ คือเขามีเป็นคนที่ take on เลี้ยงตัวต่อตัวได้สุดยอดมาก คือดีที่สุดในในเกม
อืม อืม
ผมว่า Cunha เนี่ยถ้าดูผมว่า Cunha เป็นนักเตะแมนยูเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นดีที่สุดในเกมวันนั้นเลย เพราะ
อืมอืมอืม
มีโอกาสเลี้ยงตัวต่อตัวผ่าน
อืม
มีการพลิกบอล speed บอลก็คือทะลวงกลางของอาร์เซนอลได้แบบโอ้โหแทบที่จะแบบแบกเกมลุกแทนบรูโน่เลยครับวันนั้น
อืม จริง
จริง
กลายเป็นว่าบูโน่เล่นไม่ดีแต่ว่าบูโน่อ่ะไปไปอยู่ที่ที่ไม่บูโน่ควรจะอยู่ถอยลงมานิดนึงเพราะว่าในช่วงครึ่งแรกเนี่ยเขาเอาเมสันเมาส์ขึ้นไปไปเป็นสามประสานเนาะแต่กลายเป็นว่ามันเหมือนกับยังไม่ยังไม่สมดุล
ใช่ อืม ใช่ ไม่ ใช่
อืม
เมาส์ไปเล่นสลับกับ Cunha มาเล่นกองหน้าเป้าเป็น false nine ครับ
อืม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 แต่คุณย่าเนี่ยก็มีความรู้สึกเหมือนว่ามันมันมันมีศักยภาพในทำให้แมนยูสามารถเอาไปปั้นและไปต่อได้นะ
ไปต่อได้มันเป็นตำแหน่งเข้ากับตำแหน่งอโมริมเลยครับ
เนาะ อ่าอ่าแล้วแล้วกลายว่าคุณย่าเนี่ยเอ่อแมตช์สองแมตช์สามหรือแมตช์สี่เนี่ยคือโอมาริก็ชมนะว่าวันนี้แมนยูเนี่ยมี energy แล้วก็สามารถทำประตูได้แต่แค่พลาดแค่จังหวะ
อ่าโห
ที่ เนาะหมูหกหมูหกเอง
พลาดแบบ เด็กอนุบาลนะครับพลาดอย่างนั้นโก
<laughs>
บายินแต่ก็โห ก็อาจจะความความคนคนเขาอาจจะคิดว่าอาจจะเป็นการฟาวล์ฟาวล์กับประตู
อ่าใช่มีมีดันมือนิดนึงอ่า
อ่ามีดันมือนิดนึงแต่ตามหลักพรีเมียร์โหคุณก็อยู่พรีเมียร์มานานคุณ
อ่า เออ
ไอไอบายินดีนี่ไม่ใช่เพิ่งมาโดนนะครับฤดูกาลที่แล้วโดนซอนจังหวะซอนฮองมินของสเปอร์อย่างนั้นเลยเขา
เออโดนสั ใช่ใช่เออเออ
แล้วคือไม่มีการผลักไม่มีอะไรเลยแล้วกองหลัง
เออไม่จำ
อ่าไม่จำแล้วกองหลังก็แมนยูก็ไม่ค่อยช่วยก็ไม่ช่วยสกรีนให้ด้วยก็มันก็รับผิดชอบแต่หลักๆก็บายินเดียเนี่ยครับก็
อืมอืม อืมอืมอืม
หวังว่าแมนยูจะก่อนปิดตลาดนะสักตัวหนึ่ง
สัก <laughs> เขาเอาเหมือนจะดอลลูมามาใช่ไหมเงียบๆไป
ตอนนี้มีข่าวแมนซิตี้แล้วครับ
เออเอาพูดถึงเอโมโม่ไหมกว่าเอโมโม่วันนี้เล่นดีเหมือนกันนะเพราะว่า
อ่า ดีดีครับ
มันมีหลายสายจังหวะที่เขาพาบอลไปแล้วก็ touch touch first touch ดีมากเพราะคาเซมิโร่ขวางบอลมาปุ๊บเอ้ยลุงนี่จับบอลแล้วก็ไปบอลต่อแต่
ครับ ใช่
มันอาจจะดื้อไปหน่อยไหมครับเอลโม่นั้นแหละ
อ่ามันก็อาจจะฝืนๆไปนิดนึงอาจจะเพื่อนยังยังอาจจะไม่รู้จังหวะกับเพื่อนนิดนึงแต่ถามว่าไอ้ไอ้โมตามตาม
อืม
stat นี่คือของ stat แมนเดฟนี่คือเขา sprint ได้เยอะที่สุดในเกมนะครับเป็นเป็นนักเตะที่
อืม
sprint เยอะแล้วก็เอ่อวิ่งขึ้นลงช่วยเกมรับได้ดีครับ
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วก็มีการมีเป็นนักเตะที่ cross บอลแม่นแต่ประเด็นคือแมนยูไม่มีกองหน้าไงครับ
อืม อืม อืมอืมเอาเอาเคียวเคเลสไปไหม
เห็น cross ไปก็ติด ไอ้เอา
<laughs> เห็นกองหน้าอย่างเกียวเคเลส
ตอนนี้ผม
เอาเอาฟอร์มเอาฟอร์มเกียวเคเลสนิดนึงแล้วกัน
ผม ผมผมมีเชสโก้แล้ว
อ๋อคือเชสโก้กับเกียวเคเลสเนี่ยคือเป็นเป็นสไตล์
อ่า
target man คล้ายๆกันนิดนึงแต่ว่าวันนี้เกียวเคเลสถือว่าสอบตกนะเพราะว่าวิ่งช่องไม่ดี
คล้ายๆกัน โอ้โห ไม่ดี
และจังหวะแบบเหมือนเหมือนเขาลงมาซ้อมกับเพื่อนมันมันยังมันยังน้อยเกินไปอะเนาะ
อืม ยังไม่ลงตัวกับเพื่อนครับเหมือนเขาวิ่งเพื่อนจะจ่ายอีกทางเขาวิ่งไปอีกทางเหมือนเขาวิ่งฟรีหลายรอบครับแล้วก็เรื่องการจับบอลแล้ว speed เขาช้าคนเขาช้าเขาต้องปรับตัวกับพรีเมียร์อีกนานครับ
เออเออเออ เออ เออเออสักพักนึงแหละแต่ก็จะดูกันไปว่า ว่าอาร์เซนอลจะเป็นยังไงแต่นั้นนี้ก็คือแมนยูนิดนึงนะ
อ่า และนิดนึงและโอโอกาสยิงยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าครั้งครับอาร์เซนอลสูงกว่าอาร์เซนอลยิงไม่ถึงสิบเก้าครั้งโอกาสยิงทั้งเกมแต่ถ้าแมนยูก็พลาดแล้วประเด็นคือโกครับเดวิดไลยาเขาวันนั้น
สูงกว่าอาร์เซนอลอีก เออ อ่า เหนียว
เหนียวมาก
องค์ลงจริงองค์ลงจริงอ่ะแมนยูผ่านไปเอาอีกเอาอีกทีมนึง
ครับ
เอาเพื่อนบ้านแมนยูเลยแมนซิตี้โอ้โหฟอร์มโคตรสด
อ่า โอ้โห
สดไหม
สดแมน
สดมากๆ
นังเนี่ยแหละแมนซิตี้ที่ทุกคนรู้จักกันครับเนี่ยปีลุ้นแชมป์เลย
ก็คือว่าตอนนี้มีนักเตะอีสานมานะที่แบบ top form เลยอีสาน
อ่า ไรเดอร์
ไรเดอร์ไรเดอร์ <laughs> คือไรเดอร์เนี่ยพอมาเล่นคู่กับฮาแลนด์แล้วเรากลายว่าเราไม่คิดถึงเดอะบอยนะเพราะว่าเหมือนไรเดอร์มันมันมันมีลูกแบบลูกทะลวง
อืมใช่ ใช่
ลูกแบบจ่ายบอล first touch แล้วมีลูกที่แบบที่ให้ไอ้นั่นลูอิสตัดเข้ากลางแล้วฮาแลนด์ยิงงัดข้ามหัว
คือ อ่า ใช่ใช่เขาเป็น
อือหือแม่งคลาสบอลสูงนะ
ไรเดอร์เขาเหมือนมันจะตะเขาจะเล่นเขาจะเป็น complete forward มากกว่าเดอะบอยเดอะบอยแต่เอ่อไอไรเดอร์เนี่ยเป็นคอม
ครับ
complete midfield คือแม่งทำได้หมดเลยมันสามารถไปไปไปช่วยเกมรับได้เป็นของจริง
อ่ะ คือ potential ของไรเดอร์เนี่ยได้มากกว่านี้อีกนะเพราะว่าโอเคพลังในเกมมันมีเยอะ
อ่า อ่ามีพลัง
เลี้ยงกินตัวได้ใช่ไหมแล้วก็
ใช่
คือจังหวะจบไรเดอร์ทำไม่ดีนะตั้งแต่
ใช่
pre-season และไรเดอร์ยิงมาตลอดแล้ว
ยิงคมมาก
เออแล้วกลายว่าตอนนี้น่ะคือแมนซิตี้อ่ะโหพอเวลาอย่างโฟเดนกลับมาครบครบฟูฟูเนี่ยจะเอาใครลงว่าเป๊ปน่าปวดหัวเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้กลายว่ายังมีเฮอร์คี้ที่ที่ระยางเชอร์คี้ที่สามารถที่จะทดแทนตำแหน่งได้เพราะนัดที่แล้วก็ยิงได้เหมือนกันคือมาเปลี่ยนฮาแลนด์เหมือนกันว่าตอนนี้มิสซิตี้แม่งมีอาวุธครบมือ
อ่า ปวดหัวเหมือนกัน อ่าทดแทนตำแหน่งได้ ใช่ครับ มีครบมือเลยครับ
นะจะจับตัวเป้า target man ก็มีฮาแลนด์จะอย่างนี้ก็มีโอ้โหคือรูปแบบการเข้าทำ
เป๊ป มีของเล่นให้เป๊ปเลือกเยอะ
ใช่อยู่ที่เกมแหละ
อยู่ที่เกม
ว่าจะเจอเจอใครและจะเล่นแบบไหนแต่ว่าผมผมว่าไรเดอร์เนี่ยปีนี้ผมว่าเฉิดฉายนะ
แน่นอนครับตัวแทน
เนาะแล้วก็อาจจะเป็นตัวแบบเนวที่สุดในกลางแมนซิตี้เลย
ในกลางแมนซิตี้กับเราโรดี้อีกตัวที่เดี๋ยวหายเจ็บกลับมาก็น่าจะเร็วสุดเหมือนกันครับ
อ่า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  อีกคู่หนึ่งอ่าเป็นลิเวอร์พูล
อ่า กับ
ข้ามกับบอร์นมัธ
บอร์นมัธอืม
อ่าโหยิงไปเละเทะแต่ว่ามันก็เกือบเกือบดีดราม่านิดนึงนะท้ายเกม
โห ใช่ใช้เกมเกือบเกือบมีดราม่านิดนึงก็
เออ
Liverpool ยิงนำไปก่อน สองศูนย์ แล้วอาร์เน่สล็อตดันไปเปลี่ยนตัว
อืม
เปลี่ยนตัวไปเปลี่ยนหลังออกสองแต่เข้าใจว่าฟิมปงเขา hamstring
อ่าอ่าอ่า
แต่ไปประมาทนิดนึงเปลี่ยนตัวแล้วก็โอ้โหโดนบอลมัดกลับมา สองสอง
ใช่ คือจริงๆพอพอมันเป็นสองสองแต่ว่าไอ้ตัวที่ เห็นเม็ดเพชรเม็ดงามของลิเวอร์พูลตอนนี้ก็น่าจะเป็นอูโก้อิกิติเก้นะ
ฮูโก้ ตัวนี้มันจะอันอย่างที่เราเล่าไปไอ้เกียวเคเลสกับเซสโก้คนนี้คือต่างกันกับกองหน้าต่างกัน
อืม คือรูปรูปแบบคล้ายๆอีซักไหม
ก็เหมือนอีซักคล้ายๆอีซักคล้ายๆอีซักอีซัก
<laughs> เออก็เลยก็จะบอกเลยว่าถ้ามี
เป็นรุ่นน้องอีซักนั่นแหละ
มันมีไอ้นี่มาแล้วมันจะซื้อทำไมอีซักเนี่ยไม่ต้องซื้อแล้ว
เก่งตัวนี้เก่งมาก
คือในเกมในเกม season pre-season ก็เห็นมาแล้วแล้วก็แล้วก็ถ้าน้องๆอีซักกลายว่ามิติการเล่นของกูอีเนี่ยคือ drop drop ลงมา
อ่า ดรอปดรอปลงมาเล่นกับเพื่อน
drop ลงมาเอาบอลพาบอลขึ้นไป
ใช่
บางทีก็เว้นหนึ่งสองกับเพื่อนแล้วจังหวะที่เขายิงประตูได้ก็คือเขา drop มา drop มาจากกองหลังนะใช่ไหม
อ่า
drop มาปุ๊บแล้วเขาก็ชิ่งบอลกลับมาคริสเตอร์แล้วก็ขึ้นมายิง
ดรอปดรอปมา ใช่
มันกลายว่าไอ้บอลสไตล์เนี้ย ก็จะกลายเป็นบอลที่มี creativity หน่อย
อืมมันเป็นมันมันมีไฮมี
คือสร้างสรรค์เกม
dynamic มันคู่แข่งอาจจะมันจะจับตัวลำบากครับอย่างนี้
จริงจับตัวมาเพราะว่ากองหลังเขาก็ดึงกองหลังเหมือนกองหลังต้องลงมาด้วยกลายว่ามันมีพื้นที่ที่จะให้กลางสอดมาทำได้หมดอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ แล้วฮูโก้มันไม่ใช่แน่มันยิงคมด้วยครับประเด็นไม่คมจริง
เออเออ เออใช่จังหวะยิงก็ควรยิงจังหวะจ่ายก็ควรจ่ายมันคาสบอลค่อนข้างที่จะสามารถไปต่อได้ระดับท็อปได้อีกนะ
ใช่ ตัวนี้ ไอ้ตลาดกองหน้าที่ซื้อมาอ่ะถ้านับตอนตอนนี้นะฮูโก้นี่คือคุ้มสุดนะ
อืม อืม
ฟอร์มดีสุดนะครับในในในตลาดกองหน้าที่ได้เซ็นเซ็นกันมา
อืมอืม นี่ไปพูดถึงเจ้าไปโดนหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยเอ้ยจะ
พัดทีนิดนึงเพราะว่าอีกอีกคู่นึงเชลซีโอ้โหเชลซีที่กองหน้าหกสิบห้าล้านปอนด์อย่างเจาเปโดที่มาจากไบรตัน
เอ้ยจะ โอ้โห อ่า ไบรตัน
พอมาเกมแรกก็แล้วเป็นแชมป์สโมสรโลกก็ใครทุกคนก็เปิดทีวีดูเลยว่า
อืม
เชลซีนัดแรกจะเป็นยังไงปรากฏว่าเจอพาเลซอีกแล้ว
โอ้พาเลตพาเลตตอนนี้มา
เออ
ของจริงพาเลตแต่ว่าเกมรับเขาแบบสุดยอดมากแพ็คเกมรับแน่นมากแล้วเชลซีก็ ก็ขู่เขาเจาไปโดเล่นยังยังไม่เข้าขาผมว่ายังเล่นขู่มันเจอกองหลังพาเลทลุมสองคนมันไม่ไหวไม่เหมือนฟุตสโมสรโลกสโมสรโลกเขา
อืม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 
เขายังมีอิสระมีมีขึ้นลงสลับกับพาร์เมอร์
อืม อืมอืมอืม
สลับตำแหน่งกับเจ้าเอาเปโดเปโดเนโตอะไรพวกนี้
เออเออเออคือเหมือนจะไปดูมันอาจจะต้องมี space ให้เขาวิ่งให้เขาเล่นให้ create หน่อย
อ่ามันไม่ใช่ ใช่มันต้อง
แต่กลายเป็นว่าถ้าเจอพาเลทนัดที่ผ่านมาเขาไม่มี space ที่จะทำให้เขาสร้างสรรค์เกมเลยมันเหมือนปุ๊บหันไปเจอเกฮีหันไปปุ๊บเจอลากัวอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อ่า
มันมันเหมือนแบบมันก็ตื้อตื้อตันตันๆแล้วเอาดีแลบลงมามันก็มัน
ตื้อตื้อเลยครับ
game time มันน้อยลงไปดีแลบก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องมาเลสกาต้องไปแก้แหละว่าจะใช้เจาไปโดนัดเจอสถานการณ์แบบเนี้ย
ใช่ ใช่ อืม
จะทำยังไงได้บ้าง
ใช่ครับ
เนาะอีกคนนึงแล้วกัน เอ่อเป็นโมเมดคูดูส
คูรูส
ของสเปอร์โอ้ยสเปอร์นี่ซัดเบอร์ลี่กระจาย
โอ้
สามศูนย์ จริงๆอยากพูดที่ชาร์ลิสันนิดนึงนะแต่ว่าแบบเอาคูดูสดีกว่ามันหน้าใหม่
อานาย อืม
เหมือนเหมือนกองหน้าแจ้งเกิดใหม่เลยนะ
อ่า
อ่ะก็คือคูดูสเป็นไงดูฟอร์ม
โอ้โห เลี้ยงตัวนี้ของจริงครับเลี้ยงเลี้ยงผ่านได้เกือบตลอด
อืม
หนึ่งสองนี่สองตัวบางทีเอาไม่อยู่กองหลังเบอร์ลี่
อืม
เป็นแล้วเป็นนักเตะที่ cross บอลแม่นด้วยอืม
อืม คอสบอลให้ไอ้ริชาร์ลิสันเตียงกายิงอ่ะ
ใช่ตัวนี้ตัวนี้ต้องจับมันเขาอาจจะเก่งตั้งแต่เวสต์แฮมแต่มาอยู่ทีมลุ้นแชมป์กว่าทีมความเขาเสร็จมากกว่าอย่างสเปอร์นะปีนี้อาจจะเป็น
โคตรเทพ อ่า อ่า
อาจจะแจ้งเกิดกับมากกว่าเวสต์แฮมอีกด้วยซ้ำครับ
คือกลายเป็นว่าพอบีคูรูสปุ๊บเนี่ยตำแหน่งของที่ว่าตอนแรกมันก็จะทับกับคูรูเซฟสกี้ไหมแต่
อ่า
แต่ว่ากลายมองว่าคูรูเซฟสกี้อาจจะมาเล่นตรงกลาง
เล่นเป็น อ่า
กับแทนแมดิสันที่เจ็บเอ
แมดิสันที่เจ็บไปเจ็บเจ็บยาวไป
ซี แอลไป ปั๊บซาอาจจะถอยลงมาเพราะว่าเพราะว่าในเกมเนี่ยปั๊บซาขึ้นไปเป็นเล่นแทนแมดิสันแหละแต่บางนัดมันอาจจะต้องขยับลงมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเล่นแมดิสัน ครับ ใช่
และกลายว่าคูดูสเนี่ยก็อาจจะไปเล่นซ้ายก็ได้ขวาก็ได้คือเขาเล่นตำแหน่งปีกได้หมดใช่ไหม
อ่า ใช่
แล้วแล้วเรื่องของการยิงประตูเขาก็ไม่ได้ไม่ได้แย่ถูกไหมเพราะว่าเจอเล่นที่คู่เจอเวสต์แฮมคูดูสโบเว่นคู่หูเนี่ยก็ยิงเล่นกันมาตลอด
ใช่คูรูส ยิงอ่าใช่
มันทำให้สเปอร์ปีนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวแล้วก็
น่ากลัว ได้กุนซือใหม่ด้วยโทมัสแฟรงค์ผมว่า
เออเออผมว่าโทมัสแฟรงค์เขาเขาเขาเก่งอยู่แล้วอ่ะ
เก่งมีเก่งถือว่าเขาเป็นนะครับเขาเขาเกมไหนควรเล่นรับเกมไหนควรเล่นรุกเขา
เนาะ อืม รู้ว่าควรจะทำยังไง
ไม่อ่ามัน balance balance กว่าไอ้ balance กว่าโค้ชคนก่อน
อ่า
ครับ
และให้ให้ prediction นิดนึง
ครับ
ปีนี้ถ้าดูฟอร์มจากนัดแรกเนี่ย
อ่า
คิดว่าใครจะเป็นแชมป์ไหมดูดูแบบสภาพการเล่นโดยรวม
อันนี้โดยรวมอ่ะถ้าเต็งหนึ่งจริงๆก็ผมให้ยังให้ลิเวอร์พูลอยู่
อืม
แต่แมนซิตี้กับแมนซิตี้กับเชลซีจะเป็น
สองสาม
สองสองสาม
หรือสองหรือว่าขี่ขี่กัน
คีคีกันใช่
อ่าแล้วแมนยูอ่ะ
แมนยูขอขอขอลุ้นยูโรป้าแล้วกัน
<laughs> คือคือถ้าเซอร์ไอ้ไม่ใช่เซอร์อมริมไม่ได้เปลี่ยนโกก็อย่างเงี้ย
เออต้องต้องเขาเห็นข่าวเขาบอกเขาจะไม่เอาโกด้วยเขายังเชื่อใจอยู่ทั้งที่แบบป้าขนาดนี้แต่ก็
ใช่ไหม อ่า อ๋อ
ก็หวังว่าโอนาน่าจะกลับมาดีกว่าเดิม
<laughs> ก็ดีเว้ยรอดูแล้วกันว่าแฟนแมนยูจะจะได้ผู้รักษาประตูใหม่ไหมแล้วก็จะกลับมาพลิกฟื้นเกมสองเกมสามอาจจะชนะหรือเปล่าเอาวันนี้ขอบคุณกายมากแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ขอบคุณสาระดีจากฟอร์นายวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ